คุณเชื่อไหมว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่จากคนธรรมดากลายเป็นคนกู้ชาติในเวลาไม่กี่เดือนและเปลี่ยนชะตากรรมของสยามเขาก็คือพระเจ้าตากสินมหาราชผู้กอบกู้แผ่นดินหลังกรุงศรีอยุธยาถูกทำลายที่ชื่อเดิมชื่อว่าสินและเติบโตเป็นนายทหารฝีมือดีของกรุงศรีอยุธยาและในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ กรุงศรีอยุธยาถูกพม่าเผาเสียหายทั่วเมืองผู้คนกระจัดกระจายกลุ่มผู้ปกครองท้องถิ่นเกิดขึ้นทั่วเมืองแต่พระเจ้าตากสินตอนนั้นเป็นเจ้านายแถบตะวันตกไม่ยอมแพ้เขารวบรวมคนเพียงไม่กี่ร้อยคนจากซากเมืองยึดเมืองท่าที่สำคัญและค่อยๆเปิดแผนยึดคืนแผ่นดินได้ชัยชนะสำคัญและขับไล่กองกำลังพม่าออกจากกลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเพียงไม่กี่ปีต่อมาเขาเดินหน้ารวบรวมอาณาจักรตั้งแต่ปากใต้ถึงล้านนายึดนครหลายแห่งให้กลับมาอยู่ใต้บัลลังก์เดียวกันจนในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเขาขึ้นครองราชย์ณธนบุรีและตั้งให้ธนบุรีเป็นราชธานีใหม่จุดเริ่มต้นของอาณาจักรธนบุรีที่รวบรวมแผ่นดินไว้อีกครั้งเขาสร้างระบบการปกครองฟื้นฟูการค้าและส่งเสริมชุมชนชาวจีนให้ฟื้นตัวกลับมาได้แต่เส้นทางไม่ได้เรียบง่ายตลอดไปในช่วงสุดท้ายของราชการมีปัญหาการเมืองภายในและข้อกล่าวหาเรื่องพฤติกรรมที่ผิดปกติท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าตากสินถูกสถาปนาว่าพ้นราชสมบัติและถูกประหารโดยผู้มีอำนาจเป็นจุดจบที่โหดร้ายของผู้กอบกู้ผู้ยิ่งใหญ่